เอาละและสำหรับวันสุดท้ายของงาน CeBIT ครั้งนี้นะครับ ผมมีเรื่องของ Virtual Reality ฮะ แล้วก็หุ่นยนต์เฝ้าบ้าน รวมไปถึง Power Bank ที่คุณสามารถนำไป Jump Start รถยนต์ของคุณได้ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ที่จริงต้องบอกว่าเทคโนโลยีโลกเสมือนหรือ Virtual Reality นั้นเคยได้รับความนิยมมาพักหนึ่งเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนครับ โดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็น วี อาร์ ที่อยู่บนเว็บ แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยมีแรงไม่พอแจ้งเกิดได้พักเดียวแล้วก็ดับไปครับ ก็จนเมื่อ Google เปิดตัว Google Glass นี่แหละครับ ที่ทำให้กระแสของ Virtual Reality กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เนี่ยมาในแบบที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองมากขึ้น แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบที่สุดก็ตามอย่างเช่นจักรยานคันนี้ที่เราสามารถปั่นออกกำลังกายแล้วก็ท่องไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลกได้ผ่านทาง Google Earth ครับ เราสามารถเลือกประเทศได้เลยนะครับว่าอยากจะชมวิวที่ไหน ซึ่งฐานข้อมูล Street View ของ Google นั้นจัดเก็บภาพวิวรอบด้านเอาไว้ในหลายประเทศเรียบร้อยแล้ว ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยครับ ทีนี้ก็ปั่นแล้วก็ชมวิวกันได้อย่างสบายเลยทีเดียว หรืออย่างนิตยสารหัวยุโรปฉบับหนึ่งในงาน CeBIT สองพันสิบสี่ ครั้งนี้ได้นำเทคโนโลยี Virtual Reality มาแสดงในรูปแบบของรถไฟเหาะแบบสามมิติครับที่ดีกว่าการชมหนัง สาม มิติหรือว่า สี่ มิติทั่วไปก็คือ เราสามารถหันศีรษะไปมาเพื่อชมวิวรอบด้านได้เสมือนกับกำลังนั่งรถไฟเหาะคันนี้อยู่จริงๆครับ สังเกตดูนะครับว่าเมื่อเราหันหน้าไปทางซ้ายหรือทางขวา ภาพที่เราเห็นก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย แน่นอนว่าถ้าใครอยากหวาดเสียวก็ต้องก้มมองด้านล่างครับ อีกหนึ่งชิ้นที่หลายคนต้องหันมองในงานนี้ก็คือ หุ่นยนต์เฝ้าบ้านแบบที่เราเห็นในภาพยนตร์ไซไฟหลายเรื่องครับโดยเจ้า Exterion ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ทำงานโดยอัตโนมัติ สามารถเดินสำรวจตรวจตาส่วนต่างๆภายในบ้านได้เองผ่านเซ็นเซอร์หลายรูปแบบ มันขึ้นบันไดไม่ได้ฮะ แต่รับรองว่าไม่เดินตกบันไดแน่นอน ส่วนสิ่งกีดขวางนั้นก็สามารถหลบหลีกได้เองครับ ซึ่งนอกจากจะแสดงภาพภายในบ้านให้เราได้เห็นแล้วนะฮะ หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยยังตรวจวัดอุณหภูมิได้ ตรวจจับแก๊สรั่วได้ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจซึ่งเราเห็นในงาน CeBIT สองพันสิบสี่ ที่จริงยังมีแกดเจ็ตเล็กๆน้อยๆอีกหลายชิ้นครับ จริงๆ เมื่อ สองสาม เดือนก่อนนะฮะ ผมได้มีโอกาสเห็นแบตเตอรี่พกพาลักษณะนี้เนี่ยที่สามารถที่จะเอาไป jump start หรือว่าไปชาร์จเข้ากับแบตเตอรี่ของรถยนต์ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยของจีนมีเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็ราคาเท่าที่สอบถามดูนะฮะก็แค่ประมาณ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีตัวขั้วต่อนะครับที่สามารถที่เอาไปเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์ได้ ซึ่งนอกจากจะช่วยสามารถสตาร์ทรถยนต์ได้ทั้งหมดประมาณ สี่ รอบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถไปชาร์จเป็นสมาร์ทโฟนได้ มีไฟฉุกเฉิน เอาไปชาร์จกับกล้องได้ เขาก็มีหัวต่อหลาย ๆ รูปแบบมาให้ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ต้องยอมรับว่า เขาทำได้เร็วจริงๆฮะ หรืออย่าง power bank ที่แข็งแรงทนทาน ตกกระแทกแล้วก็ไม่แตก และเรายังได้เห็นคีย์บอร์ดสำหรับสมาร์ทโฟนที่มาในรูปแบบเคสสำหรับปกป้องตัวเครื่อง โดยคีย์บอร์ดนั้นว่ากันว่าบางเฉียบที่สุดในโลกครับ เอาละฮะทั้งหมดนี้นะครับก็คือนวัตกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจในงาน CeBIT สองพันสิบสี่ ครับ ซึ่งแม้ว่างานครั้งนี้นะฮะอาจจะไม่ได้มีการเปิดตัวเทคโนโลยีอะไรที่หวือหวาเหมือนกับงานครั้งก่อนๆแต่ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีนั้นไม่เคยหยุดนิ่งครับ และเดี๋ยวครั้งต่อไปนะฮะในงาน Computex เราจะมี Special Report มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านอย่างแน่นอนครับ